สวัสดีครับวันนี้เดากันคงไม่ยากนะครับว่าวันนี้มหาชนีมีหูฟัง HP นะครับ HP ทุกคนรู้จักชื่อยี่ห้อนี้เป็นอย่างดีนะครับก็คือ Hewlett Packard ตัวนี้นะครับเป็น Gaming Headset หรือว่าหูฟังชุดหูฟังนะครับสำหรับ Gaming ตัวจริงโดยเฉพาะ โดยในส่วนของที่เราจะมาแนะนำนะครับแล้วก็จัดโปรโมชั่นกรุ๊ปเดียวคือรุ่นท็อปที่เป็นรุ่น เอส สามร้อย นะฮะ เอาออกก่อนเพราะว่าเสียงมันไม่ได้ยินเลยมันตัดเสียงดีมากนะฮะตัวนี้นะครับคือรุ่นท็อปในซีรีส์สามนะครับซึ่งจะแตกต่างกับรุ่นท็อปในซีรีส์ห้าตรงที่ว่าจะมีเสียงเบสที่มากกว่านะครับสำหรับตัวซีรีส์ตัวท็อป เอส สาม นะฮะในส่วนของ connector นะครับเราคัดมานะครับเฉพาะตัวที่เป็น ยู เอส บี เสียบกับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเสียงออกได้เลยนะฮะมีไมโครโฟนซึ่งไมโครโฟนสามารถตัดเสียงรบกวนได้ด้วย แล้วก็มีชุด controller นะครับชุด controller ตัวนี้นะครับสามารถเปิดปิดไฟแบบ อาร์ จี บี ได้ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ โชว์ให้ดูไฟ อาร์ จี บี นี่ สวยนะฮะ นี่นะครับ ไฟ อาร์ จี บี แล้วก็มีไฟที่ตรงไมโครโฟน วัสดุของเขานะครับนี่รุ่นท็อปนะฮะ ถ้าเทียบกับรุ่นที่เป็นรุ่นรองท็อปนะฮะจะบอกว่าแตกต่างกันพอสมควร นี่นะครับ อันนี้รุ่นรองท็อป ส่วนตัวนี้รุ่นท็อปที่เรานำมาทำ group deal นะครับ หลายคนเห็นแบบนี้นะครับอาจจะคิดว่าเฮ้ยมหาชนีเอามาขายแบบนี้เป็นพันแน่นอน ไม่ใช่ครับ ตัวนี้เป็นสินค้าเคลียร์นะครับเหลือเพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทจัดส่งฟรี สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทจัดส่งฟรี EMS ปนไทยด้วยฮะบอกเลย คุ้มมากเพราะว่าคนที่ซื้อรุ่นก่อนไปอะครับ feedback ของเขาออกมาดีมากแล้วก็ขอบคุณเรานะฮะที่ นำสินค้าแบรนด์ดังแบรนด์ดี มาจำหน่ายในราคาพิเศษแบบนี้ เพราะว่าบางคนนะครับลูกหลานเนี่ยครับ เขาก็ อยากเป็นสตรีมเมอร์ อะไรพวกนี้กัน ลำพังนะครับครอบครัวเนี่ยเขาก็ลำบากกันอยู่แล้วนะครับจะซื้อหูฟังดีๆสักตัวจะซื้อของที่ราคาถูกก็ไม่ทนไม่คุ้มแถมเวลาลูกใช้งานลูกก็ไม่ชอบอีกนะฮะ ผมเคยมีประสบการณ์นะฮะหมายถึงว่าตอนเด็กๆที่บ้านเนี่ยซื้อหูเออไม่ใช่หูฟังที่บ้านซื้อรองเท้าเป็นรองเท้าแบบเบรกเกอร์หรืออะไรพวกเนี้ยนอสตาของบาจาจำได้ไหมนอสตาของบาจาอะไรแบบเนี้ยแต่เราไม่ชอบไงคือเราอยากได้อะไรที่มันเป็นแบบ นันยางอ่ะ ใช่ไหมวัยรุ่นแบบเฮลเฮลเขาต้องใช้นันยางเนี่ยฮะเช่นกันนะครับบางทีเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเลือกหูฟังแบรนด์ราคาถูกให้ลูกลูกอาจจะไม่ปลื้มนะฮะก็ได้แต่ถ้าเป็น HP นะครับผมมั่นใจว่าซื้อให้ลูกเนี่ยฮะซื้อให้ลูกเนี่ยลูกประทับใจแน่นอนว่า คุณพ่อเนี่ยซื้อของราคาเป็นพันให้เลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยราคาเพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทจัดส่งฟรีเท่านั้น มันสวยมากมันดีมากแล้วก็บางคลิปนะครับที่ผมใช้งานตัดต่อเวลาโพสต์ ขายสินค้านะครับผมก็เอาหูฟังตัวเนี้ยเสียบนะฮะ ไมโครโฟนผมเอาไมโครโฟนตัวเนี้ยเสียบตัดเสียงรบกวนได้ดีไม่มีคนรู้เลยนึกว่าผมใช้ไมโครไมโครโฟนเทพๆแต่เปล่าเลยผมเอาตัวนี้เสียบเพราะผมกำลัง test การใช้งานอยู่ไม่มีใครทราบไม่มีใครรู้ ฮะสามารถปรับระดับได้ นี่นะครับ แล้วก็ สบายนุ่มเท่ไหมฮะเท่ไหมครับอ่า บอกเลยนะครับรีบซื้อเพราะว่าตอนนี้ครับที่เขาเคลียร์เนี่ยมันหมดไปทีละรุ่นทีละรุ่นทีละรุ่นและตัวนี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ และตัวนี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่นะฮะ รีบซื้อครับขอบคุณครับ